อะไรวะ สมเพศเหี้ยอะไร กูไม่สม
มึงต้องสม
แล้วถ้ากูไม่สม แล้วมึงจะทำอะไรกู
กูจะเสกชาย 10 คนมาตอกมึง
แม่งโหดชิบหายนึกว่าหมา ตอบตกลงละกันกูไม่อยากโดนตอก เออเออ สมก็สมอีระบบ
เดี๋ยวกูเลือกให้ แต่เป็นเพศแฟนมึง
เฮ้ย อีระแปลกๆ นะ
ชายสี่คน บาย
อีระบบมึงออกมา อีระบบแม่งเล่นกูละ กูอยู่บ้านดีกว่าออกไป กูจะได้ไม่โดนตอกเพราะกูจะไม่เจอเนื้อคู่กู
มึงต้องไปหาเนื้อคู่มึง ไม่งั้นมึงจะโดนหนักกว่านั้น
ไอ้เหี้ยกูไปหาก็ได้
ทุกคนเราหาคนมาเข้ากลุ่มกัน
โอเค เดี๋ยวเราไปเอง
กูก็หามานานละยังไม่เจอเลย
นายมีกลุ่มยังเข้ากลุ่มเราไหม
เพิ่งพูดก็มาเลย โอเค
เราไปบอกคนในกลุ่มก่อน กูเจอละสวยจัด แหมมึงพลาดไม่ได้ เฮ้ย ทำไมเสียงกูเป็นแบบนี้ ฮ่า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  กูเปลี่ยนเสียงกลุ่ม เอาไอ้เหี้ยนี้ พอพอเอาเข้า เค